ว่าอีแกอีโยเย่ยังบ้าเด็ก อีแกปรีอีแกพี่อีแกบาทหลวงอีแกปลวกกิน
คนด่ายายแก่คนนั้น
กับ
ว่าแต่ว่ายายแก่คนนั้นจะไปสร้างความเดือดร้อนที่หยีแม่ใครบ้าง
นั่นเลยเรา ไม่กับยายนั้นก็ดีอยู่ แต่คนด่าว่าแกโอโรว่าแกคนแกเอาพวกเด็กแบบนี้
คุณด่ามันไหมคะ
ไม่กับผมกินร่างเพลงผมไม่เร่งหลวงปวด
ขอบคุณค่ะฉันลาก่อน
แม่มามก้อยนะกูเจ้านี้ มามกูจงมือมามก้อยเนาะ อ้ามบ้าน เจ้านี้ไม่ละมุงหรือว่าคำเนี่ย
บ่เราจะไม่รู้เลย เบียร์ดาหน้าดินเล่าดาเบียร์ไม่รู้เลย ปวดบ้าดิ เรานี่จะไป เดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วเรา แม่โก้ไม่กิน กันว่า กินนี่พี่กินที่ ไม่เห็นดีได้ ใช่ไหม จะดีแม่แดกแค่ไหน ไม่มินลาวอีกเดียว เห็นเมาตุงไป กูยืนจี้ก้ากว่ามุดมาเลย อ๋อแม่เอ้ยยืนจี้ก้ากว่ามุดก็เมาอ๋อเล่าเยี่ยมอยู่นี่ <coughs> จี้ก้ากว่ามุดก็เมา
เมามากเลยคะ ไม่ครับ ไอ้เตงมันต่ำเมามันนี่ไม่แต่มันกินเหล้า
ไม่กินเหล้าแล้วเมาได้ไงอะ
มันต่ำเมาน้ำลายมันนี่มันยืนจี้ก้ากว่ามุด
คุณจี้
โน่นเองอะ
คนนี้นะคะ
เตงกับ
เมื่อกี้เสียงเมาอ่ะ
มาไอ้ผมเล่นผม เตะต่ำไร ต่ำเมา
ทำเมาเหรอ
กับเบิร์ด อยู่เงียบๆกันนักอู้เลยแบบเมาเลย
ประธานโทษค่ะเมืองนี้เมืองอะไรคะ
เมืองนี้เมืองโพธิ์ร้านครับ
โพธิ์สารนะคะ
ครับ น้องเจอได้
ชลีน้อยค่ะ
น้องมากับโบป้าป้า
ไม่ค่ะ
น้องมาไหนไหน
ฉันมาจากพระนครช่องลมค่ะ
มาเมืองจองลมเนาะ
ค่ะ
ใจ
มาชมวิวทิวทัศน์พอดีมาเจอชาวเมืองที่ในป่าหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่าที่นี่เจริญมาก ก็จะมาดูตลาดการค้า แล้วก็จะกลับไปพัฒนาการวิวัฒนาการท้องถิ่นบ้านเมืองจะได้เจริญด้วย
เก่งน้อง
เมืองโบราณนี่เจริญรุ่งเรืองมากนะคะ
ครับ
กษัตริย์ผู้ปกครองบ้านเมือง
คุณพ่อเทพต้นต้องแม่ที่ต้องหลายที่ครับ
ได้ข่าวว่าจะมีลูกชายอยู่คนหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ
ครับเพื่อนผมนี่ เดี๋ยวว่าคนคิดไปโดยกันเพิ่งกลับมาแต่ว่านี่
เป็นเพื่อนคุณเหรอคะ
ครับเพื่อนกัน รัก ที่ว่านกันดุมเลย กุกคลีที่โบงไปไหนด้วยกัน บางที่ยังตีหม้อรวมนุ่ยกันแล้ว
จริงเหรอคะ
ครับ
แล้วกับคุณเป็นเพื่อนกันไหมคะ
ไม่กับผมตาเขานายครับ
สินเรืองศักดิ์
เป็นนายครับ ก็ผม เป็นคนใจครับ
แต่ว่ากับคุณที่เป็นเพื่อนกันนะ
ครับ ไอ้นั้นไอ้ถาดเนี่ยครับเป็นยืนไอ้ขี้นิ่มถาด ไอ้ปรีถาด
แต่ฉันได้กล่าวว่าสินเรืองศักดิ์มีเมียครั้งหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ครับ <coughs> แต่ว่าได้คนแก่นี่ แกอีตายอะแกอีบาดหลวกอย่างนี้
ชื่ออะไรอ่ะ
ยายแกงามช่วย คนด่าเล่นตู้ฝัน
ด่าใครคะ
ด่ายายแก
คนด่าว่าไงอ่ะ
คนว่าเอออีแกอีแกเบรดอีแกบี้ อีแกอียอเย่ บาเด็กอีแกบาดหลวกอีแกปลวกกินอีแกตายโอ้
คนด่ากัน
ครับ
ด่ากันเยอะ
ด่ากันตั้งเมือง ไอ้โน่นมันติดยามัน ยามันนั่นตั้งบริษัทโอโร ให้ลินตาคนนะเรื่องยาไอ้หนุ่ยก็ไหมไอ้หนุ่ยมันติดยา ยายหนุ่ยถ้าว่าพอเด็กก้าวเสร็จแต่ละเชียนมากตั้งในตักแล้ววะ <coughs> เล่นเหลือคนเลย ยันมั่งนี่ก็ได้ใกล้เรียนก็ไม่เล่นกับเราแต่ถ้าเราก็เรียนก็ กูไม่แตกแน่นาอกกู ไม่แตกเหลือด อีโน่อย่างอยู่แต่ก็ได้จ้างปิกอัพก็คุยก็ โอ้ จนไม่ตึงดิดกูไปปล่อยเก้กูไปรถดุยซาดไล่เรื่องแล้ว แต่เนี่ยดูยันนอนความกันหน้ายามตอกก่อเล่ปาก น้ำหนักมากยามเปลือต่างหน้าปากกันหนึ่งติดหนุ่ยพอแล้ว ยายดูก็จะแรงยังครบทุกสิ่งแล้วแต่ปูมยังเนาะ ส่วนเรียนส่วนหลังชาติส่วนพ่อหมอยังครบ แต่ว่ากำนันเอามาแล้ว เตรียมป่วยหนุ่ยตายเลยยามค่ายยายกาดาดก็ไม่แล้วก็ครอบปากคนทุกวัน กำนันปรับตี150มั่งตี200มั่งครอบปากกับคน <coughs> หมดแล้วตั้งส่วนเรียนส่วนพ่อหมอเคียงคลิป กำลังโอโร แต่มาเรื่อง ไอ้ดินตาคนนี้ไอ้จักไอ้คนตายกันนี่ไอ้ไล่เรื่องยอดไอ้คนรบคนนี้อยู่หน้าที่ไอ้ยายหน่อยก็ไม่ เอาเราหลังอีเปรตนั้นมาเรื่อง ติดล้านบ่
คนด่ากันเยอะ
คนได้จังเกี้ย
แล้วอีแกคนนั้นมันสร้างความเดือดร้อนให้ที่อีไม่ให้ใครมั่ง
ไม่ครับ อย่างนั้นแกดีแต่ว่าคนด่าแกคนเครียดว่าแกโอโรแกบาเด็กปะนั่นเนี่ย
แล้วคุณด่ามันไหมคะ
ผมเนี่ยได้จังแต่เพื่อน ผมเนี่ยจะไปบ้านกำนันก่อนเพื่อน ได้แล้วแล้ววันนี้สัก รายถึงราย
คุณด่ามันมากกว่าเพื่อน
ครับ <coughs> ตอนนี้ผมยังได้อยู่อีแกเบรดอีแกบี้อีแกเอ็ดแมม อีแกโอโรอีแกอุบาท
ถ้ายายแกคนนั้นเกิดมาคุณทำยังไงชัดมันเลย
ผมจะได้ตายโอ่งผมจะเอาอียัดมาเด็กนวด เหลือดไปดิ
นี่ถ้ามันมาคุณเตะมันเลย
ครับเตะหยอดหน้ามาเลย
แล้วคุณด่าไหม
ไม่กับผมกินร่างแปลงผมไม่แลกเรื่องเพื่อน พอดีพวกผมไม่อุบาทกันกับ ตั้งแต่บรรพบุรุษวะ <coughs> พ่อแก่แม่แก่หรือปู่ย่าตายายได้ไม่เคยอุบาทไม่เคยแลกเรื่องคน
คุณไม่ด่า
ไม่กับแกดี
แต่ว่าคุณด่ามากกว่าเพื่อน
ครับ
ที่ผมยังด่าอยู่เลยเย็นแม่มีแก อีแกเบรดอีแกบี้อีแกอ่ำด้วยอีแกเหยียดแม่ม
มาจะได้ตายโอ่ง
แต่ว่าตอนนี้มันมาแล้วค่ะ เตะมันสิคะ
ผมเนี่ยที่ไปบ้านกำนันคนเพื่อน
ไอ้หนูนุ้ยมึงนี่สำคัญนะ กูดีกับมึงทุกอย่างแต่ไม่วายมึงด่ากูอะ วันนี้กูจะลากหูมึงไปด่าแม่มึงในตลาด ด่าให้มันคุ้มกับที่มึงด่ากู
น้องอาบด้วยก่อน
มีอะไรเหรอคะเท่ง
น้องอาบด้วยโรแล้วจะกับว่าม้ากินขี้
ค่ะ
เมื่อน้องรู้ว่าม้ากินขี้น้องอยากกลมไปคบกับม้าก็น้อง <coughs> ขี้แต่ปากม้ามีติดปากน้อง
ทำไมอ่ะ ก็มันด่ากันก่อนล่ะ
มันด่าต้นก้อนเลยที่ไปเล็กกับมันเนอะ คุมกันไหมกับต้นไปได้หนุ่ย ไม่คุมเพราะฉะนั้นน้องคิดว่าน้องจะได้หนุ่ยสักกี่คำ
3,000
ด่า3,000 คำ
ค่ะ
ผมรับเหมาเอง
คุณด่าแทนนะ
ครับ
ตกลงจะให้คุณเหมาแล้ว
จะรีแม่มจัด จัดแม่ม จัดแต่ที่ได้แม่มจัด หนังยองไม่จัดแม่มัน ด่าจ้ะ นางยองยืนโกงโกงเย็นก็ด่าเลยเพราะว่าทูเมาแล้ว แกวกม้อยแม่มันจะกูจัดแม่มัน ตามบายไปเนี่ย ได้เลย เพราะทูเมาแล้ว <coughs> แต่ว่าถ้ารายการนี้รู้กับเราเหลือกอบกันเหลือไปดิ มึงเป็นนักฉวยโอกาสมึงไม่คิดเรื่องเพื่อน นี่พอได้โอกาสมึงเมาทันทีอันมึงเมาไอ้3,000มึงด่าเบิ้ลมึงคุยว่าอะไรมึงเพราะมึงเมาแล้ว แต่ว่าเราเลิกคบกัน กูตามมึงจะกำเดียวไอ้โน่นนี่ ถ้าสมมติเราน้องงามช่วยลากแม่มลากมึงไปด่าแม่มในลาดมึงบัดที่คนมา เต็มปรีอะ เร็วถ้ากูไปด่ามึงในลาดมึงบัดที่คนมา บัดที่ได้เบอร์เราด่ากันเยอะงั้นเลยก็ว่าจะดีแม่มาโน่นนุยก็ถามว่าสวัสดีเพื่อนนุยจะดีแม่เถงก็สวัสดีเพื่อนเถงนี่แต่ว่ามึงกับกู แต่กูรับเมาได้ยัดแม่เบื่ออย่ามึงอับปรีเด้อ แม่เอ้ยแม่ขอบใจเพื่อนเอ้ย ได้ก็แม่ตายถ้าแม่ไม่ตายกูให้มึงเลยกว่าป้าแม่กูว่าเหลือ เจอกูหน้ากูตากูไอ้ใหญ่บัดที่คน แล้วมึงอย่าเจ้าเราเดินตามร่างน้องงามช่วยก็ไปต่อเดี๋ยวใจเราได้เมาเลย แต่ถ้ามึงได้เมาแล้วด้านนี้กูหุ้นกันนะ <coughs> กูเอาพอขึ้นทุนนี้พอลดทุนนี้กูไม่จะเอากำไรเลย ได้กูให้มึงเมากูให้มึงหุ้นแต่ว่างั้นแล้วมึงอย่างเฉยๆอย่ายืนตรงนะ กูประมูลเองกูยืนตรงเอง มึงหนังไม่ต้องแรงไรเก่าก็ไม่บักเสีย กูให้หุ้นแต่ถ้าเจ้ากูไม่หุ้น กูจะไม่เล่นไรเลยกูจะยับปากเหรียญเป๊กมันกังคอกไป ตามร่างน้องอ่างช่วยกันไป <coughs> ช่วยเจ้าจะก้าวตัวหนาจัก จะไปเจอที่เรื่องสักนี่กันแน่นักนะ ปรับเสื้อกรอบได้ไปบ้านหน้ามากับร่างปลาไปกราบไหว้ เอ้ยแล้วไรฮะ
มาถึงหน้าบัลลังก์นะครับบากาจาต่อเดชตั้งแค่นะ จากได้ลาเจ้าที่เจ้ามา นู่จากป่าราจองลมนิคมไกล มาชมวิวทิวแถวธรรมชาติ มาชมวิวทิวแถวธรรมชาติแล้วพ้นมานิวัฒน์รัฐเวียงเย้ย ถวายบังคมเพคะ
หวัดดีลูกหวัดดีหวัดดี เจอไรอะลูก
สุนีน้อยค่ะ
<coughs> มาไหนอะลูกรู้นี่หน่อย
จากนครช่องลมมาคะ สวัสดีค่ะคุณแม่โอ้สวัสดีลูกสุนีน้อย มาเจออย่าลูก คือหนูมาเที่ยวชมวิวทิวทัศน์วันก่อนนี่ก็เจอประชาชนชาวโพธิ์ประสานก็บอกว่าที่นี่เจริญรุ่งเรืองมาก ก็จะมาดูตลาดการค้า ก็จะกลับไปพัฒนาวิวัฒนาบ้านเมืองหนูเจริญเหมือนที่นี่
โอ้ปนันเนโลกแค่นี้เราจะลื่นหรอก แค่นี้เรามีตุกด้านเศรษฐกิจด้าน เทคโนโลยีได้ของเรามีครบเลยหรอก <coughs> ทีนี้เรามีหลายหน้าส่วนผสมเรามี ผลิตภัณฑ์หมู่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อะไรก็เราก็มีเยอะหรอก สายหน้าส่วนผสมเอ่ยปลูกพืชตดแตนเอ่ยเรามีครบหรอกแค่นี้เราจะเริญ
ค่ะ หนูได้ข่าวว่ามีลูกชายอยู่คนหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ
เจอเช่นแบบรักล่อมันพอนี่แหละ พอเด็กนุ่มๆก็ล่อแบบนั้นแหละเจ้าต่อมึงเลย โอรสอึ้งเลย โอ้แรงแล้วกูนั่นมึงเฉยๆนะ มึงหนังเฉยไม่ต้องยืนตรองกูนี่กูประมูลเอง
ดีแล้วว่าดีข่าวว่าลูกพ่อมีเมียแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ได้จริงแล้วแต่ว่าเป็นใหญ่แกนกแกแก่งแก่งแกบาดหลวกนี่ ปากคนมันด่าเล่มโต๊ะหรือปากนั้น คนว่าเอ้ยแกเปรตแกพี่แกอีย่อแย่กูแกหยัดแหม่ม
คนด่ากันเยอะ
ด่ากันจังเตี้ย แกเนียนแกติดแม่แกดู ให้ดินตาคนน่ะเรื่องแม่แกนี่ไหมแกนี่โอ้แม่แกนี่นะวะ <coughs> ขึ้นหนังเรือนคนแล้วลูกไปลูกกูไปได้เจียนเลยแต่เล็ก ก็เลยหนังกับยายนุ้ยด้วยแหละดินตาคนหนังเรือนใครก็เลยม้อยวินกากกินกวากเลยแกกินมากมันเป็นจ๋าจ๋าเลยไม่อย่ายกขึ้น ไอ้แรงเหลือคนแหละตายก็เลยแม่ยายนุ้ยคนหนึ่งแม่แกนี่กันเดี๋ยววะ กับกวนเนี่ยได้ไม่ลูกหลานซีพอด้านนั้นก็เมียเด่นนั่นนั่นเต้านู่กับกวนโอโร คนด่าก็จะด่าจังเตี้ยลูก
แล้วพ่อล่ะคะ
กูเนี่ยด่ามากแต่เพื่อนเราด่ามากแต่เพื่อนทุกคนไอ้หนูนุ้ยนะหนูนุ้ยนะ ยันแม่ไม่แก่นะหนูนุ้ยนะ มันเรือยับอย่าแรงนะ แรงกูไม่อุ่นไหม กูไม่แรงไหมกูยับแป๊ก
คุณแม่ด่าแม่ไม่หรอกว่าแม่ไม่ด่าเลย
<coughs>
แม่ข้องใจไม่ได้อยู่นี่นี่ที่เราซักกลับมาเลยแม่ไม่รู้ซักกับใครว่ามันมา
แม่อย่าสั่งมันนะแม่ แม่สั่งมามึงเตะมันตาย อีแกเปรตอีแกไปอีแกยัดแม่ ตอนนี้นู่นเลยมึงตุนนี้ถึง เอาบ้านปัก โรงเรียนหลังนี้กูเมาอีก ไอ้โน่ไม่เนื้ออ่อนกันไม่หรือนะ ไอ้กูหลังโน่มึงประมูลให้กูยืนรอไอ้ก็ได้ใจ พี่น้องท่านผู้ชมกับตีร่องกับ พี่น้องชมนั่งมาไล่จบยาต้มเสียงาน ตีร่องเลยครับไปปักปอนรับรองแล้วประกอบกันตีเราแดงยาว เราก็ยุติการแดงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ